สวัสดีครับ
สวัสดีลูกเชิญนั่งลงจ้าเชิญนั่งลงครับ เชิญนั่งเลยลูก
วันนี้เราสองคนอาจารย์สองคนครูชื่อ ชัดชัยหรือครูเบนซ์ ครูเบนซ์
อาจารย์ชื่ออาจารย์ดร.ดอนดร.ดอน คราวนี้ในวันนี้นะครับเป็นการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่อง เขาเรียกว่าเช่น ใครเอามอไซค์มาสถานศึกษาบ้างยกมือใครขับรถมาบ้าง แน่เห็นไหมมีเยอะมีเยอะ
ไหนยกมือยกมือใครเอามอไซค์มา
ไหนยกมือไว้ผู้ชาย เอามือลงใคร ขี่ รถโดยสารไปโรงเรียนยกมือ
ใครนั่งรถโดยสาร
รถโดยสารรถโดยสาร
รถโดยสาร
มีไหมมีใครผู้ปกครองไปส่งยกมือ
อ้าว
ไม่มี
แล้วที่ไม่ยกอ่ะ
ใครปั่นจักรยานยกมือ อ๋อมีใครรถรับส่งโรงเรียนยกมือ
ก็รถละ
โอเค
โอเคอ่ะ
คราวนี้วันนี้เราจะมีการจัดการเรียนรู้เรื่องนักเรียนเคยเห็นไหมครับว่าเมื่อนักศึกษาขี่มอเตอร์ไซค์เคยเห็นเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนไหม เป็นไงครับเกิดจากอะไร
เออ
หนึ่งมีอะไรบ้างลูก
หนึ่ง
ความประมาทสอง
ประมาท
ไม่ระมัดระวังสาม ขี่เร็วสี่ ไม่ทำตามกฎห้า
ไม่ทำตามกฎ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกหก มา
หมาตัด
สุนัขตัดหน้า 7ผ่าไฟแดงอะไรอีก
ไม่ใช่ ผ่าไฟแดง
ไม่ตรวจสอบเครื่องยนต์อะไรครับดีมากนี่เป็นช่างนะ
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับมีอะไรครับ เบรกแตกแสดงว่าไม่ได้ตรวจสอบสภาพเนี่ย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าปัจจัยเป็นไงปัจจัยเสี่ยงไหมปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุบนท้องอะไรลูกบนท้องถนน
อ่า
อันนี้คือปัจจัยที่จะเกิดขึ้นถูกไหมครับแต่สิ่งสำคัญเลยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ไม่เคารพกฎจราจร
จราจร
ขับรถไปไงปัดหน้าปัดซ้ายปัดขวา
แซงซ้าย
ถ้าเกิดอุบัติเหตุตัวเองเจ็บไหม
เจ็บ
ตัวเองเจ็บเพื่อนเจ็บด้วยไหมครับ เจ็บด้วยนี่แหละครับเขาเรียกว่าการไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวอะไรต่อตัวเองและกระทำให้คนอื่นมีความเดือดอะไรครับ
เอง
เดือดร้อนบนท้องถนนด้วยนะถูกไหมบนท้องถนนคราวนี้สิ่งสำคัญเลยวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้รู้ว่าเรามีพฤติกรรมอย่างไรที่จะทำให้ มีความปลอดภัยบนท้องถนนนึกออกไหมครับบนท้องถนนคราวนี้ อาจารย์จะแจกกระดาษให้นักเรียนไปแล้วเรียบร้อยคือสีอะไรลูก
อ่ะ
สีชมพูกับสีอะไรลูก
สีชมพูกับสีเหลือง
สีอะไรเหลืองหรือเขียว
อ่ะเหลืองหรือเขียว
เหลืองหน้าตาเอาเหลืองก็ได้เอาดูถ้าเหลืองเอาเหลืองก็เหลืองคราวนี้ก่อนที่จะดำเนินกิจกรรมเดี๋ยวจะมีวิดีโอ
เอาเหลืองอ่ะ
presentation ให้ดูเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของนักเรียนก่อนเอาวางปากกานะครับ
เอาวางปากกา
เดี๋ยวจะซ้อม หนึ่ง ตบมือนะ ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบอีก5 ที แล้วย้ายมาที่เดิม โอเคคราวนี้อาจารย์จะมีคลิป Presentation ให้ตั้งใจดู1 นาทีกับอีก55 วินาทีว่า กระบวนการที่อยู่ด้านบนนี้มีอะไรที่เกิดขึ้น
อย่างนี้สิไทยไทย
ไทยไทยไทย
ผมชื่อไทยไทยครับ วันนี้วันหยุดผมขับรถไปเที่ยวบ้านเพื่อน โอ้โหทำไมรถมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เขาจะบีบไล่อะไรเนี่ย เอ้า ขับรถปาดหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอ แย่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอของจริง เอ๊ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรแย่ๆเหมือนรถคันนั้นเลยนี่นา เราต้องรู้จักอดทนอดกลั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและรถคันอื่นบนท้องถนน ขับรถเคารพกฎ ไม่ประมาท มีมารยาทบนท้องถนน แค่นี้ทุกชีวิตก็ปลอดภัย อย่างนี้สิ ไทยไทย ร่วมเสริมสร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ในสังคมไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
เป็นไง เห็นอะไรบ้างในจอ มีอะไรบ้าง มีรถ มีอะไรอีกครับ คน ตำรวจ ไฟแดง จราจร ถนน มีไหม
เห็นอะไรอีกเห็นอะไรอีกครับนอกจาก
ต้นไม้ เอามีต้นไม้
มีต้นไม้แล้ว
มีอะไรอีก อย่าบอกบ้านตึกอย่างนี้นะ ทางม้าลาย
ทางม้าลาย
ดีมากทางม้าลาย คือพูดง่ายๆว่า เมื่ออยู่ในจอเนี่ย นักศึกษาจะเห็นนะจะมองเห็นว่าพฤติกรรมมีอยู่สองคนใช่ไหม สองคน แตกต่างกันไหมสองคนนี้ แตกต่างกัน แต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ อาจารย์ให้กระดาษนักเรียนมีสีชมพู สีชมพูนะครับ ให้เขียนถึงพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ดี ที่อยู่ในจอสีชมพูนะสีชมพูคือพฤติกีรรมที่ดี
สีชมพู สีชมพูด สีเหลืองนะครับสีเหลือง
สีเหลืองเป็นพฤติกรรมที่เห็นแล้ว พฤติกรรมที่เป็นไงครับสุ่มเสี่ยงก็คือไม่ดีที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ไม่ดี สีชมพูดีสีเหลือง
เชิญครับ ให้เวลา
ไม่ดีให้เวลา
ให้เขียนชื่อนักเรียนไว้ข้างหลังด้วยนะลูก เขียนชื่อนักเรียนไว้ข้างหลังโพสต์อิทด้วย ชื่อตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วข้างหน้าก็เขียนสิ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรเขียนเลยลูก เขียนเลย แสดงความคิดเห็นเต็มที่ เขียนก่อน
สีชมพูพฤติกรรมดีสีเหลืองพฤติกรรม
ดี ไม่ดีที่
ไม่ดีนะครับ
ได้เห็นคลิปวิดีโอเมื่อให้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่
นักเรียนเขียนได้ลูก
ก็คล้ายๆกับว่าสีชมพูเนี่ยเป็นตัวละครใส่แว่น แต่ว่าเป็น
ใช่
สีเหลืองเป็นตัวละคร
ขับรถสีแดง
ขับรถสีแดง
ขับเป็นอย่างไร
เราดูสิเรา
ครับ
เห็นนอกจากในคลิปเนาะเราก็ยังเห็นตามท้องถนนเนี่ยเยอะแยะมาก
ถูกต้อง
นะครับ
ให้เรียนดูว่าพฤติกรรมเหล่านี้ถ้าเราขับขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนเราจะขับเป็นพฤติกรรมแบบไหน ถูกไหม พฤติกรรมสีชมพูคือพฤติกรรมยังไง ดี
ดี
ถูกไหมครับ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน กับพฤติกรรมสีเขียวเป็นไงครับ
ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ที่จะเห็นในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ใช่
ให้เวลานะครับ คนละ2นาทีเขียนเลยลูก จะเขียนกี่เหตุการณ์ก็ได้ นักศึกษาเขียนได้เต็มที่
พอเราเขียนเราคลิปเราเสร็จแล้วนะครับให้เราเอาสีชมพู ไปแปะฝั่งนี้นะครับนี่สีชมพูฝั่งนี้ กระดาษสีเหลืองฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราได้แล้วนะครับ ก็แปะได้เลยนะครับชมพูฝั่งโน้นเหลืองฝั่งนี้นะครับ
เขียนชื่อข้างหลังลูก
เขียนชื่อเล็กๆก็ได้ชื่อเล่นก็ได้ชื่อจริงก็ได้เนาะ
เขียนชื่อเล็กๆข้างหลังก็ได้เขียนด้านหลังแล้วเรามาติดด้านนี้
นะครับ
ด้านนี้จะเป็นให้ติดกระดาษสีชมพูนั่นมาติดตรงไหนก็ได้นะครับในกระดานนี้นะครับด้านซ้ายมือของครูนี้ก็จะติดกระดาษสีเหลือง
สีเหลือง
นะครับติดกระดาษสีเหลือง มาเลยลูกเชิญเลยครับ
ใครเสร็จแล้วมาแปะได้เลยครับมาเลยมาเลย
ติดได้เลยลูก ติดให้เรียบร้อยเชิญเลยครับ ลุกมาเลยลูก ติดตรงไหนก็ได้อันนี้สีชมพูนะครับติดตรงๆ
ตรงไหนก็ได้ครับเราอยากจะติดข้างบนข้างล่างเราได้หมดเลย นะครับไม่จำเป็นต้องเรียงเป็นแถวก็ได้นะครับ
แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะลูกนะสีเขียวติดด้านนี้ลูก
สีเขียวฝั่งนี้ไอ้สีเหลือง
โอเค สีเหลืองด้านนู้นลูกโอเค
ฝั่งนี้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะความคิดนี่ไม่มีผิดมีถูกไม่ใช่
ไม่ใช่ถูกต้อง
มันไม่มีมาอุ้ยเธอผิดใช
เราเห็นอะไรในคลิป Presentation เมื่อกี้นี้เขียนได้เลยลูกเชิญเลยลูกมาติดได้เลยสีชมพู
่ เห็นอะไร
นะ
เราไม่มีผิดไม่มีถูกเพื่อนบอกว่าผิดไม่ใช่อย่างครับ
สีเหลืองติดได้ลูก ติดเลยเบาๆลูกเบาๆ
อยู่ที่ความคิดเรานะครับ อยากแปะตรงไหนเราแปะไปก่อนเลย
ดีมากลูกติดเลยนั่งกลับไปนั่งที่เดิมนะจ๊ะ เสร็จเลยลูก เขียนได้เต็มที่นะครับ แล้วก็นำมาติด
นะครับ
สีเหลืองด้านโน้นนะครับ
ใช่ ติดตรงไหนก็ได้นะครับติดเลย
ติดเลยลูกติดตรงไหนก็ได้ให้เต็ม นะครับอย่าไปซ้อนกันแค่นั้นเองนะลูก วันนี้จะมีของรางวัลให้ด้วย เผลอๆนี่
อาจจะได้รางวัลทุกคนก็ได้เนาะ
ปากกาเนี่ย อาจจะได้ทุกคนนะครับอาจจะได้ทุกคน
ขอให้เรากล้าแสดงออก
เป็นไงลูกกิจกรรมด้านนี้คือพฤติกรรมเป็นไงสีชมพูไหนพูดพร้อมกันสิพฤติกรรมสีชมพูเป็นไงครับพฤติกรรมเป็นไง ดีบนท้องถนนที่เราเห็น
แล้วสีเหลืองล่ะแล้วสีเหลืองล่ะครับสีเหลือง
กิจกรรมด้านนี้สีเหลืองเป็นไงครับ
ไม่ด
ไม่ดีเดี๋ยวอาจารย์จะสุ่มสักอันที่เป็นลูกของใครนะเดี๋ยวออกมาพูดสิทำไม
ี ใช่
มันพฤติกรรมดีชัดดีไม่รู้สุ่มนะไม่รู้เป็นของใคร
เดี๋ยวผมขอสุ่มเองดีกว่า
ให้อาจารย์
ผมขอสุ่มดีกว่า
ดูซิจะเป็นใคร ออกมาจะมีรางวัลแจกจะมีรางวัลให้ด้วย
เอาไหนดีเอาไหนดี
ดึงมาเลยครับ
อันไหนดีอันนี้
หนึ่งอัน ชื่อเอาชื่อใคร
อันนี้ ชื่ออะไร ไม่มีอาปาน
ไม่มีชื่อ ไอ้หนูไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเอาอันนี้ละกัน
ดึงมามีชื่อจะได้รางวัล
ชื่อน้องเบสคนไหนครับน้องเบสมา
น้องเบสเชิญครับเชิญเลยลูกเชิญมาจ้า ลองพูดให้เพื่อนๆฟังสิว่า
ลองพูดซิว่าพฤติกรรมดีเนี่ยเราเขียนอะไรบ้าง
เคารพกฎจราจรนะคะ รู้จักใจเย็น รู้จักระงับอารมณ์ต่อสิ่งเร้าค่ะ
ถูกต้องดีมากอ่ะ
ถูกต้องนะครับรับรางวัลเป็น
รางวัลจ้าอ่ะตบมือหน่อยจ้าลูกนี่หนึ่งเล่มเชิญนั่งนะคะ
หนังสือ ตบมือครับ
เอามาดูฝั่งสีเหลือง
ฝั่งสีเหลือง
ฝั่งสีเหลืองอาจารย์จะส่งดูสิ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแรนดอมชื่อมีชื่อไหม
มีชื่อไหม มีชื่อไหม
มีไหม
ไม่มีชื่อ
ไม่มี เห็นไหมครูบอกให้เราเขียนชื่อ
เอาใหม่ น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น
น้องนุ่นเชิญค่ะ น้องนุ่นมาดูซิว่าทำไมพฤติกรรมไม่ดีที่มองเห็นอยู่บนจอเนี่ยมันคืออะไรบ้าง น้องนุ่นมาค่ะลูก เอาของหนูถือไว้เชิญเลยค่ะ
ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ แล้วก็ไม่มีความอดทน แล้วก็เห็นแก่ตัว
ไม่ปฏิบัติกรรมกฎจราจรเห็นไหมเห็นแก่อะไรเห็นแก่ตัว
มีความอดทนเห็นแก่ตัวอันนี้พฤติกรรมไม่ดีเดี๋ยวรับรางวัลด้วย
รับรางวัลค่ะลูก
รับรางวัล
รับรางวัลก่อนนะจ๊ะหนังสือ
เป็นหนังสือข้อคิดดีๆนะครับ ของมหาวิทยาลัยมหิดล นะครับแล้วก็ศูนย์คุณธรรมข้างหน้าเลยจ้ะ
ข้างหน้าเลยลูกค่ะ
โอเค
ค่ะคราวนี้นักเรียนอย่างนี้ สิ่งสำคัญที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้เนี่ยพฤติกรรมไปไงส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมวัยรุ่นหรือคนแก่ที่จะทำแบบนั้น วัยรุ่นพวกเราไหมวัยรุ่น
วัยรุ่น พวกเราทำไหม
พวกเราเป็นวัยรุ่นแต่พวกเราทำพฤติกรรมสีชมพูหรือสีเหลือง
พวกเราเนี่ยวัยรุ่นอยู่ จริงเดี๋ยวจริงหรือเปล่า
ชมพู จริงไหม
อุ้ยต่อหน้าเราสีชมพูแต่พอหลังจากนี้ไปล่ะ สีเหลืองใช่ไหม เอาจริงๆนะบางทีอุ้ยต่อหน้าครูนะบอกเป็นสีชมพูแต่พอออกไปนะรถแว้นโอ้โหเบิ้ลทีเดียวท่อหลุดอย่างเงี้ย
บุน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 
เบิ้ลเบิ้ลเลย
บุนรู้เรื่อง
และเขาบอกว่ารถต้องรณรงค์อะไรครับใส่หมวกกันน็อก
ใช่
เราใส่หรือเปล่า
ใส่เปล่า
ต้องใส่ทั้งกี่คน ทั้งคนขับและคน
สอน
สอนถ้าเป็นรถยนต์ล่ะจะป้องกันยังไง
คราวนี้ คาดเข็มขัดถูกต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ใช่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็นั่งบนรถยนต์แล้วก็ขับนะอันนี้เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับปลอดภัย
สอง
power 2 ชั้นปลอดภัย2ชั้นอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะสรุปให้พวกเราฟังตรงนี้ก่อน สีชมพูเป็นพฤติกรรมนี้ที่ทำแล้วไม่เกิดความเดือดร้อนให้กับคนอื่นถูกไหมครับถูกไหมกับอีกสีเหลือง
สีเหลือง
ทำให้คนอื่นเกิดความเดือดอะไรครับ
คนอื่น เดือดร้อน
เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนคราวนี้ ใน การที่เราเป็นเยาวชน เราจะรณรงค์หรือให้ความรู้สมมตินักเรียนมีความรู้แล้วนักเรียนจะเอาความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับใครได้บ้าง ใครได้บ้างเพื่อนได้ไหมเพื่อนใครอีกครอบครัวไหมครับครอบครัวใครอีกลูก นะ น้อง คนในชุมชน ใครอีกลูก คือพูดง่ายๆคนที่เรารู้จักทุกคนจะต้องมีความปลอดภัยบนท้องถนนจริงไหมเราไม่อยากเห็นใครไปนอนอยู่บนถนนเจ็บคอหักแขนขาดปิวละล่องฟีดตุ้มแป๊กเรียบร้อยนอนอยู่นิ่งอย่างเงี้ยถูกต้องถูกไหมครับเป็นลักษณะอย่างนั้นคราวนี้พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นคราวนี้อาจารย์จะให้พวกเราจับกลุ่ม3กลุ่ม
จับกลุ่ม3 กลุ่ม
3 กลุ่มกลุ่มละพวกเรามีกี่คนครับ27ก็กลุ่มละ 9 9 3 27 อาจารย์จับกลุ่มกลุ่มที่1อยู่นี่
กลุ่มละ9คนจับเข้าได้เลย เข้าเลยครับเข้าเลย
กลุ่มที่ 2กลุ่มที่3มาเริ่มเลยครับเริ่มเลย
เข้าเลยครับ 3กลุ่ม
อาจารย์จะแจกกระดาษให้กลุ่มละ1แผ่น
กลุ่มนี้ ตอนนี้ทุกกลุ่มได้ปากกานะครับเมจิกแล้วก็กระดาษคลิปชาร์ต นะครับ
นักเรียนครับ อาจารย์จะมีสิ่งที่จะให้นักเรียนอย่างนี้ ตัวนี้ ไหนอ่านพร้อมกันสิอันนี้คืออะไรครับ มีน้ำใจใส่ใจวินัยจราอะไรจราจรครูฝากไว้เด็กอ้วนถือครูลูก อันนี้ นะครับอ่านสิ ปลอดภัยแน่นอนหนุ่มถือไว้
อันนี้
อันนี้อะไร
มีสติ
มีสติครับปลอดภัยเอากลุ่มนี้
ในกลุ่มโน้น
เอาละสถานการณ์แต่นักเรียนที่อาจารย์ให้เมื่อกี้นี้ให้นักเรียนลองเขียนซิว่า พฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ ที่เห็นเนี่ยที่ให้ไปเนี่ย มันส่งผลยังไงต่อสังคมและพฤติกรรมอะไรที่ทำแล้วให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ช่วยกันเขียน โอเคไหมให้กันเขียน
ข้อแรก
เอาข้อแรกก่อน
เขียนยังไงข้อแรกเขียนอะไร
สมมติ มีน้ำใจใส่ใจวินัยจราจรพฤติกรรมใดที่นักศึกษาทำแล้วมันทำให้แสดงการถึงมีน้ำใจ
มีน้ำใจ
พฤติกรรมอ่ะ โอเคไหม
ให้เขียนพฤติกรรมที่บอกว่าอันเนี้ยมีน้ำใจ
พฤติกรรม พฤติกรรม
อันเนี้ยมีวินัย
พฤติกรรมบอกว่ามีอะไร
และโน้ตพฤติกรรมมีสติ
มีสติทำยังไงถูกไหมครับเขียนพฤติกรรมก่อน
เขียนก่อนเขียน
สัก2ข้อก็ได้เขียนลงไปในนี้เลยให้ตั้งชื่อกลุ่มเป็นชื่อกลุ่มดอกไม้
สักสองข้อ
กลุ่มดอกไม้
อันหนึ่งตั้งชื่อกลุ่มดอกไม
ดอกไม้ลูกดอกไม้เอาดอกอะไร
้
ดอกไม้ค่ะ
เขียนตรงกลางเลยกลุ่มอะไรดอกไม้อะไรดอกอะไร
เขียนเลยดอกไม้
เขียนชื่อดอกแล้วเราก็เขียนว่าไอ้พฤติกรรมเนี้ยมีสติมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่บ่งบอกว่ามีสติใช่
เขียนเลย อันนี้หนุ่มเอานี้ซ้อนก่อน
อันนี้มีวินัยมีพฤติกรรมอะไรที่บ่งบอกความมีวินัยบ้าง
เขียนชื่อกลุ่มก่อนลูกแล้วเขียนเนี่ยไอพฤติกรรมอะไรที่มันส่งต่อหัวข้อที่เราได้ไปเนี่ยเขียนเลยลูกช่วยกัน
อันนี้พฤติกรรมที่บ่งบอกความมีน้ำใจ
เขียนเลยวาดมอเตอร์ไซค์แต่เขียนตั้งชื่อกลุ่มวาดมอเตอร์ไซค์พฤติกรรมอะไรมีสติมีสติไง พูดง่ายพฤติกรรมที่ดีๆอ่ะที่ส่งส่อต่อภาพเนี่ย
ชื่อดอกดีๆสวยๆดอกอะไรเบญจมาศชบา
เขียนเลยลูกดอก ช่วยกัน ดอกชบาอันนี้ดอกอะไร แล้วก็ลุยเลย
ดอกลีลาวดี กุหลาบก็ได้ rose flower ที่ดอกอะไรครับชื่อดอกอะไร
พฤติกรรมดีๆที่เกิดขึ้นใส่หมวกกันน็อกปฏิบัติตามกฎอะไรเงี้ยลุยได้เลย
ฮะ อันนั้นเขาดอกกุหลาบไปแล้วอันนั้นเขาอะไรชบาไปแล้วอันนี้ล่ะ
ดอกชบาอันนี้ดอกอะไร ดอกดาวเรืองไปจบๆ
ดาวเรืองก็ได้ดอกดาวเรือง
เขียนเลยลูกเขียนเลย ลุยเลยว่าพฤติกรรมดีๆที่เกิดขึ้น ช่วยกันเขียนปากกาหลายด้ามลูกช่วยกันเลยคนละข้อ2ข้อช่วยกัน นะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยจากแผ่นเหล่านี้นะที่อาจารย์ให้หัวข้อไปเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ใช่ หรือจะเขียนในรูปแบบ mind map ก็ได้
แล้วแต่นักเรียน
จะเป็นแบบ mind map แบบเรียงความได้หมดขอให้ออกมาจากในกลุ่มช่วยๆกันคนละข้อ ใช่ เนี่ย ถ้าในกลุ่มมาช่วยกันคนละข้อเนี่ยมันจะมีความคิด brainstorming ออกมาเอาคนละข้อเนี่ย คนละพฤติกรรมเนี่ยก็น่าจะได้หลายๆคนเนาะ
เขียนเลยลูกเขียนเลย
แล้วเดี๋ย วให้ตัวแทนออกมานำเสนอดีกว่าไหม
หากลุ่ม present ด้วยหาคนถือด้วย
หาคนถือคนพูด
ช่วยกันเขียนช่วยกันคิดนะเขียนตัวโตๆให้ชัดๆคนพูดก็เตรียมพูดไปด้วยว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับอะไร
ใช่
วาดรูปด้วยก็ได้คนนั่งเฉยๆมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกวาดหมวกกันน็อกวาดมอเตอร์ไซค์วาดอะไรก็ลุยได้เลยนะครับให้สีสันมีความสวยงาม ช่วยกันลูกมีเวลาอีก2 นาทีลูก
ไม้คนละมือช่วยกันช่วยกัน นะครับ มา
โอเคนะครับนักเรียนนี่คือ เราจะมองเห็นว่าพฤติกรรมที่นักเรียนเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปใช้อย่างไรเพราะพฤติกรรมที่เราเขียนส่วนใหญ่เราสามารถถ่ายทอดได้ไหมที่เขียนเนี่ย ได้หมดเลยคือความปลอดภัยที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือความคิดของพวกเราทุกคนที่ร่วมกันกลั่นกรองออกมาใช่ไหมกลุ่มนี้โอเคไหมลูก อันนี้ดอกอะไรนะดอกดาวเรืองใครพูดคะกลุ่มนี้เตรียมไว้นะคนพูดคนถือพูดให้ชัดๆจะมีรางวัลให้คนพูดเนี่ย โอเคไหมลูก
โอเคเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคเราหยุด
เรียบร้อยไหมครับกลุ่มนี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเนาะวางปากกาเนาะวาง
เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อย กลุ่มนี้เรียบร้อยก่อนนำเสนอก่อนไหมนำเสนอก่อนกลุ่มดาวอะไร
เดี๋ยวสุ่มดิ เอา
กลุ่มดาวเรืองเชิญเลยเข้าลูกมาเอาป้ายนั้นมาด้วยเอาป้ายนั้นมาด้วย
ดาวเรืองดาวเรืองมา มาข้างหน้าดีกว่าครับมา
พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มดอกดาวเรืองนะคะ มีสติในการขับขี่ปลอดภัยก็จะมีสวมหมวก กันน็อกแล้วก็ขับขี่ไม่เกินความเร็วของที่กฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็ไม่ซ้อนสาม แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนขับขี่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็เมาไม่ขับค่ะ แล้วก็ ไม่ประมาทในการขับขี่นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เป็นประจำค่ะ ปฏิบัติตามกฎของสัญญาณไฟจราจรค่ะ
อันนี้คือสตินะครับก็คือการใส่หมวกกันน็อกการไม่ขับเกินความจำเป็นใช่ไหมนะครับแล้วก็การไม่ซ้อนสามอันนี้คือกระบวนการที่เป็นไงครับนักเรียนกลั่นกรองออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าถามว่าบนเนี้ย ถ้าปฏิบัติตามนี้จะเกิดอุบัติเหตุไหมครับ ไม่เกิดนี่คือพฤติกรรมที่เป็นไงครับกลั่นกรองจากพวกเรามาแล้วเอาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยนักเรียนเชิญนั่งขาลูกขา กลุ่มที่ต่อไปเชิญกลุ่มนี้ กลุ่มชบาเชิญค่ะ ยืนตรงนี้ลูกไม่มาจ้าใครพูดหนุ่มเหรอ ใครพูดเชิญครับมายืนตรงนี้ยืนทั้งกลุ่มเลยลูกยืนทั้งกลุ่มเลย ยืนทั้งกลุ่มเลยจ้ายืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนกลุ่มดอกชบานะคะ มาในหัวข้อวินัยมีวินัยปลอดภัยแน่นอนนะคะ อย่างแรกใส่หมวกกันน็อกค่ะ 2. คาดเข็มขัดนิรภัย 3. เมาไม่ขับ 4. เคารพกฎจราจร 5. ไม่ซ้อน 3 4 5 คนขึ้นไปค่ะ
ไม่ซ้อน3 4 5ก็คือมอเตอร์ไซค์ซ้อนใน2 2ต้องใส่หมวกทั้งคู่ถูกไหมครับนี่คือพฤติกรรมที่บอกว่าถ้ามีวินัยนะครับบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกอะไรที่เราเรียกนะคาดเข็มขัดทุกครั้งเมาไม่ขับเคารพกฎจราจรพวกนี้แล้วปฏิบัติตามสัญลักษณ์จราจรบอกให้เลี้ยวซ้ายเธอไปขวาไปไงครับชนไหมชนนะนี่คือพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าความมีวินัยบนท้องถนนนั่นเองเอาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยครับกลุ่มดอกชบา โอเคนั่งลูกเอากลุ่มต่อไปเชิญครับ
กลุ่มดอกกุหลาบนะคะ มาในหัวข้อมีน้ำใจใส่ใจวินัยจราจรค่ะ พฤติกรรมที่แสดงถึงความมีน้ำใจในจราจร 1. เปิดไฟเลี้ยวเมื่อต้องการเลี้ยว 2. จอดรถให้คนตรงทางม้าลายข้ามไปก่อน 3. ไม่ใช้อารมณ์ในการขับขี่ 4. ตรวจรถทุกครั้งก่อนขับขี่ 5. หลบหลีกรถพยาบาลให้ไปก่อน 6. อย่าขี่รถสวนเลน 7. รับคนแก่ที่กำลังเดินเท้าไปด้วยค่ะ
นักเรียนเห็นไหมครับข้อนี้ที่ ในสื่อโซเชียลที่พวกเราจะเห็นข้อที่5เนี่ย หลบหลีกให้รถพยาบาลไปก่อนถูกไหมครับนี่คือพฤติกรรมหนึ่งที่เป็นไงครับเป็นพฤติกรรมที่ถ้าเรามีน้ำใจเพราะหัวข้อนี้คืออะไรมีน้ำใจไหมมีน้ำใจรถพยาบาลเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าในรถจะมีคนป่วยหรือไม่มีคนป่วยหรือมีคนป่วยที่เป็นไงครับฉุกเฉิน ยังไงก็แล้วแต่เราต้องเป็นไงครับหลบให้รถพยาบาลหลบซ้ายไว้ก่อนเลยนักเรียนลูกโอเคไหมครับนี่พฤติกรรมเหมือนเรามอเตอร์ไซค์เราคงไม่ขับไปอยู่เลน3เลน4ไม่อย่างนั้นก็ฟีดต่ำลอยฟีดตุบ นะโมตัสสะเป้งอยู่วัดอย่างเดียวถูกไหมนี่คือพฤติกรรมข้อ5นี้พฤติกรรมที่ดีมากเราก็ใส่ใจไว้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ที่พวกเราเขียนมาทั้ง3กลุ่มเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เป็นไงครับพฤติกรรมที่ดีเขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก behavioral นะ very good นะ on อะไร on the road บนถนนมีความปลอดภัยแล้วก็เรียกว่าเรามี safety นั่นเองนะครับนี่คือพฤติกรรมของการ ขับขี่ปลอดภัยนะครับในกลุ่มดอกกุหลาบเป็นผู้นำเสนออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มดอกกุหลาบด้วย โอเค จากนั้นหันหน้ามาหาอาจารย์นั่งเรียบร้อยหันหน้ามาหาอาจารย์ คิดไว้ก่อนลูก นะ จะสรุป พฤติกรรมที่นักเรียนเห็น หรือพฤติกรรมที่นักเรียนเขียนพฤติกรรมที่นักเรียนพูดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ที่ไหนได้บ้างไหนพูดดังๆให้อาจารย์ฟังซิ เนี่ยที่เราทำกันเนี่ย หนึ่งบนท้องถนน สอง ท้องถิ่น บนท้องถิ่นหรือชุมอะไรนั่นเองชุมชนมีอะไรครับ อะไรอีก ที่ไหน ทางด่วนเอาทางด่วนได้ทางด่วนเอ๊ะนครนายกไม่ทางด่วนไหม ไม่มี <laughs> อะไรครับ ในโรงเรียนได้ไหม นี่พฤติกรรมที่นักเรียนไปบอกเพื่อนได้ไหมครับบอกเนี่ยฉันวันมาวันนี้ฉันได้ความรู้เนี่ยเธอถ้าเธอไม่ขับไม่ใส่หมวกกันน็อกไปไงเยอะไหมเพื่อนไม่ใส่หมวกกันน็อกเยอะไหม เยอะจริงป่ะเฮ้ยอยู่ตรวจมอเตอร์ไซค์ได้ยังไม่ใช่ขับไปปึ๊กแหนบหลุดโซ่ขาดล้อหลุดไปได้ไหม ไม่ได้นี่ครับคือพฤติกรรมคราวนี้ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ นะครับสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเกิดเหตุเช่นเกิดเหตุจากเราไปชนคนอื่นอีกคนนึงเกิดอุบัติเหตุไหม เกิดนะครับนี่ก็อาจารย์อยากจะฝากไว้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ ขอให้เก็บพฤติกรรมดีๆไปใช้ประโยชน์ต่อเพื่อน ต่อพี่ต่อน้องพ่อแม่ชุมชนและก็สังอะไรสังคมพูดง่ายๆก็คือว่าสรุปรวมก็คือพฤติกรรมที่เป็นไงครับที่ดี เขาเรียกว่าถ้าการทุจริตก็คือไม่ทุจริตต่อตนเอง ถ้าตรวจมอเตอร์ไซค์ดีสวมหมวกนิรภัยดีตำรวจมายุ่งกับเราไหม ไม่มาถูกไหมครับแต่ถ้าแว้นเมื่อไหร่เข้าดังๆแว้นแว้น แว้นรู้เรื่องเขามาแน่นอนนะครับอาจารย์ก็อยากจะฝากไว้ว่า กิจกรรมวันนี้อยากให้นักเรียนนำไปถ่ายทอดให้กับคนที่รู้จักทุกคนให้มีความปลอดภัยบนท้องอะไรครับบนท้องถนนนะครับก็กิจกรรมวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้นะครับก็จบ การนะครับจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพียงเท่านี้ครับ
ทั้งหมดตรง